ค่ะกันแดดนะคะเพราะว่าผิวจะได้ไม่เสีย
ด้านดำ ครับของทวีนี่ดำอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะ
อ่าอันนี้จักรยานโบราณค่ะแต่คนไม่โบราณนะคะเพิ่นว่า ค่ะอย่าลืมมาถึงลงทะเบียนนะคะนำบัตรสีเหลืองมาลงทะเบียนแม้ต่อแถวได้น่ารักมากเลย ท่านที่มาใหม่ก็ต้องลงนะคะเพื่อที่จะรับบัตรสีเหลืองเพื่อสัปดาห์หน้าจะได้มีสิทธิ์ รับรางวัลจับฉลากรางวัล
นะมาลงทะเบียนทั้งครอบครัวเลยน่ารักมาก
ค่ะอ่ามีถ่ายรูปโดย
ครับผมครับ
ต้องสวยกว่าตัวจริงนะนะคะเช็คได้หมดค่ะ
ตอนนี้ทำวิดีโอขึ้นเว็บไซต์ด้วยนะ
ถ้าใครใส่แขนสั้นมาอยากได้แขนยาวก็มีนะคะ
ต่อแขนได้นะครับ
ต่อแขนยี่สิบบาทเท่านั้น แล้วก็เสื้อนะคะกระเป๋าหลากหลายค่ะ
ต่อแขนยี่สิบ
ค่ะถ้าเผื่อท่านลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วขอตั้งแถวเลยค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลา
เกียร์หลังมีแปดถึงเก้าเกียร์เกียร์หน้าเรามีจานหน้าเรามีสามนะถ้าจานใหญ่ เราใช้เกียร์เล็กตั้งแต่ หนึ่งสองสามด้านนอกเลยนะฮะ เพื่อว่าโซ่เราจะไม่บิด อันนี้สำหรับทางเรียบนะครับถ้าทางขึ้นดอยเราใช้จานกลาง เราก็ขึ้นมาสี่ห้าหก เพื่อว่าให้โซ่มันตรงกัน การขี่เราก็จะไม่หนัก เพราะว่าเฟืองหน้าเฟืองหลังเขาทำมาให้ทด ซึ่งกันและกันเพื่อว่าประหยัดแรง ในการขี่ อย่างเป็นขึ้นดอยนะครับ เราจะใช้จานเล็กสุดด้านหน้านะครับ หลังก็ตั้งแต่เจ็ดแปดเก้า มันจะทำให้เบานะฮะ แล้วเวลาเราขี่เนี่ย เราขี่ทางเรียบหรือว่าทางขึ้นดอยเนี่ย เราควรดู ความสัมพันธ์ระหว่างรอบขา กับการใช้เกียร์นะครับ บางครั้งเนี่ยบางคนไม่ยอมปรับเกียร์หลังไปซอยลูกเดียวทำให้เปลืองแรง เจ็บข้อพับข้อเข่า ขาน่องยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ ขั้นแรกนะ เอางี้ดีกว่านะครับถ้าเราขี่ธรรมดาปกติหน้าใช้กลาง เราก็ค่อยไล่หลังลงเอา เพื่อปรับความเร็วให้สัมพันธ์กับคันหน้าเราไม่ต้องซอยมาก เป็นการประหยัดข้อพับข้อเข่า บางคนเนี่ยขี่ไปขี่ไปเนี่ยใช้ หน้าใหญ่หลังเล็ก นะมันหนัก หนักมากๆวันหน้าจะมีผลต่อเข่า เราอย่าคิดว่าวันนี้เราแรงดีไม่ใช่ครับ เราขี่นี่เราขี่เพื่อสุขภาพ เราขี่ จน เราตายว่ารถเราพังอ่ะ เป็นสุขภาพของเรา แค่นี้มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ
ครับมีใครมีปัญหาไหมครับมีใคร
พยายามถามเพื่อนฝูง ว่าการปรับเกียร์ เขาทำกันยังไง
ครับ
พูดง่ายๆนะสำหรับสมาชิกที่เคยเดินทางที่เคยเดินทางไกลเนี่ยพยายามช่วยๆสอนด้วยครับผม
ครับก็สรุปนะฮะถ้าเกิดขี่ทางเรียบปกตินี่ก็ใช้จานหน้าอันใหญ่แล้วเกียร์ข้างหลังนะฮะก็อันที่หนึ่งสองสามนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องการขึ้นชันนิดหน่อยนะครับชันนิดหน่อยก็อันกลางกลางแล้วก็สามสี่ห้าหก
ครับผม
ถ้าขึ้นดอยสูง ถ้าขึ้นดอยสูงก็ดันไปด้านหน้านะครับแล้วดันด้านหลังนี่ก็อัน เจ็ดแปดเก้านะครับก็จะทำให้เบาแรงนะครับ
ครับผม ส่วนเรื่องการใช้เบรกนะครับ มือขวาที่เราจะเป็นเบรกหลังใช่ไหมครับเราจะบีบประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักการบีบ ส่วนข้างหน้าเราบีบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าข้างหน้าถ้าเราบีบหกสิบนี่เดี๋ยวมีการ ยกท้ายปิ้งแน่ ครับการขี่เราไม่จำเป็นต้องขี่ให้ทันเขาไม่จำเป็นต้องแข่งกับเขาหรอกครับเพราะว่าเราขี่เพื่อสุขภาพ
ทีนี้ตอนลงดอยนี่เราต้องคอยแตะเบรกไว้ไหมครับ
ตอนลงดอยนี่เราต้องเลี้ยงเบรกหลังไว้ก่อนเลี้ยงปล่อยเลี้ยงก่อน
เบรกหลังก็คือมือขวานะครับมือขวาที่เราถนัดเป็นส่วนใหญ่นะครับต้องแตะคอยเบรกไว้อยู่เรื่อยๆ
มือขวา แล้วก็เอา เบรกหน้าช่วยด้วยนิดหน่อย
ครับผม
เพราะถ้าเบรกหน้าอย่างเดียวแล้วการทรงตัวมันยากลงดอยมันจะส่งส่งลงนะฮะถ้าเราเบรกหน้าอย่างเดียวมันจะปัด
จะปัดตีลังกาหัวทิ่มนะครับ
มันก็อยู่คนครับครับครับ แบบที่ใส่นี่นะครับก็เป็นแบบ พอเพียง พอเพียง ของผมนี่ก็เป็นแบบพอเพียงนะ ผม ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกเหมือนนะคนอื่นเพราะว่าผมส่งเสริมให้คนใช้จักรยาน ซึ่งจะ จริงๆถ้าเกิดใช้จักรยานในเมืองเนี่ย เราขี่ให้ระมัดระวังให้สัญญาณอะไรดีคือความปลอดภัยแต่ถ้าเกิดมีหมวกกันน็อกด้วย ถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเพราะถูกชนหรือเราล้มเอง